สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมรถเข้ามาเพิ่มนะคะ คันนี้นะคะเป็นหัวตอนเดียวค่ะ เครื่อง Hino Mega Series ห้าร้อย นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงสี่สูบ Common Rail ค่ะ รุ่นยอดฮิตติดตลาดเช่นกันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นราคาสุดประหยัดนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถที่ราคาไม่แรงไม่สูงมากแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ ราคาประหยัดเป็นเครื่องสี่สูบ Common Rail คัสซีนอกสวยๆเลยนะคะ คัสซีคันนี้เรียวปลายค่ะ ยาวประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะคะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ สั่งจองสั่งสเปคไปไว้ใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันก่อนนะคะ คันนี้มาสวยๆเลยนะคะ เป็นหัวสีเหลือง ภายในก็จะสวยเนียบแบบนี้เลยนะคะ เบาะทางร้านหุ้มให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมตัวเครื่องกันค่ะ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงนะคะ เจ โอ ห้า ดี สี่สูบ Common Rail นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเกียร์นะคะ รุ่นนี้นะคะจะมาเป็นเกียร์ช้าเฟืองช้านะคะ เหมาะมากเลยนะคะ เป็นรุ่นที่ยอดฮิตติดตลาดนะคะ ราคาย่อมเยาเป็นกันเองนะคะ รุ่นนี้ ถ้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด ค่ะ พิกัดอู่อยู่ทางพาดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ สนใจเข้ามาสอบถามได้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ